เขาก็บ่ต้องย่างครับดิแก้ทั้งหญ้าไปเลยเดี๋ยว test ระบบก่อนครับเดี๋ยวเอาไปใช้งานจริง โอ้หักศอกได้เลยครับ เปิดยาแล้วครับ ตัวนี้เป็นน้ำ ครับสวัสดีครับผม พี่บีเพื่อนๆชาว ยูทูบ ครับ อยู่กับนายเทดูดันทงไทย Channel ครับ อ๋อวันนี้ก็ มาเบิ่งรถพ่นยาครับ ประดิษฐ์โดยป๋าเส่งครับผม อันนี้เป็นหางพ่นยา <laughs> เพิ่นก็จะไปพ่นในร่องอ้อยครับ กำลัง test ระบบครับนี่ test ระบบ test คลัตช์ test ระบบกำเลียวครับ โอ้ <laughs> เอาได้ปะ โอ้ เขาลองอ้อยสบายครับเนี่ย เขาก็บ่ต้องย่างครับดิแก้ทั้งหญ้าไปเลย ทั้งยา มันที่บ่เฟือดอาบหลังหมดเนาะทั้งยาเพิ่นเนี่ย เดี๋ยว test ระบบก่อนครับเดี๋ยวเอาไปใช้งานจริง โอ้หักศอกได้เลยครับ <laughs> โอ้เขาท่าเขาท่า อันนี้มี slow นะครับ slow ช้า ช้าเร็วครับ เป็นเครื่องสิบสองแรงนะครับของยันมา ด้านหลังก็จะใส่แผงนะครับ แผงฉีดยาแล้วก็ปั๊มไฟฟ้าครับผม ใส่แบตเตอรี่ ปิดเปิดด้วยสวิตช์ครับ สวิตช์ไฟฟ้า ไหวจีไปใส่เดียวเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ เบิ่งอัปเดตไหมครับพี่น้อง มัน กี่พันบ่ ที่ตั้งแผงระบบฉีดยาเรียบร้อยเดี๋ยวอัปเดตให้ไหมครับ เอา เดี๋ยวเปลี่ยนวงตีนตะขาบไหมครับ เปลี่ยนเป็นหนากว้างเขา เบิ่งมันจีเทสระบบ ล้อหน้านี่ยืดหบได้ครับ กวางแคบปรับได้ ระบบไฮดรอลิก เปิดยาแล้วครับ ตัวนี้เป็นน้ำ โอ้ <laughs>
ว่าบ่แปล
เวลาเขา จอดเลี้ยวเขาซับสวิตช์ปิดปิดก็ได้ครับ ปิดน้ำยาก่อน เอา ดันแล้วครับบัดนี้ <laughs> เอาไปยังไงเนาะบัดนี้ออกบ่ได้แล้วบัดนี้ เอา ออกมาได้แล้วครับ โอ้ด้านล่างก็มีสกีครับกันพับครับตัวนี้ เดี๋ยวแบบสามร้อยหกสิบองศาได้ครับ จะได้กะเดี๋ยวสิไปอัปเดต ในลองอ่อยให้เบิ่งใหม่พี่น้อง นี่ก็เป็นมอเตอร์สิบสองโวลต์ มีแบตเตอรี่ครับ ให้ถังกะสองร้อยลิตร ตัวนี้บ่อนเลี้ยวคักมาได้ครับเอาไปลองมันก่อนกี่พันบ่ อ่ะโอเคครับ